สวัสดีครับผมเพื่อนเพื่อนสมาชิกที่กดติดตามผมในช่อง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาดูแปลงทุเรียนข้างบ้านครับ ก็ประมาณหกสิบต้นครับปลูกเมื่อวัน ปลูกร่องวันแล้วครับได้ร่องวันแล้ว ก็จะเพื่อนเพื่อนจะตั้งเกณฑ์นะครับ ว่าจะยกเป็นโคกนะครับเป็นกุก ก็ยกเป็นโคกนะครับเป็นกุกนะครับต่างภาษาใต้ก็ยกเป็นกุกนะครับเออตรงนี้มันเป็นต้นยางเก๋านะครับ เป็นต้นยางเก๋าครับ แล้วก็ อ่าประมาณหกสิบต้นนะครับ อ่าบนกุกนะครับจะประมาณความความกว้างของกุกนะครับ ประมาณสามเมตรนะครับ แล้วระยะอ้างประมาณห้าเมตรนะครับ ก็เนื้อตีร่องรายนะครับเพื่อนๆได้ประมาณหกสิบ หกสิบกว่าต้นนะครับ อ่าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ลงไปได้ร่องวันนะครับ เป็นพันธุ์ทุเรียนจาก อ่าม่อนตองนะครับ หกสิบต้นนะครับ ก็ลงปลูกได้ร่องวันแล้วครับเพื่อนๆครับต้นที่ว่า ปลูกนี่ไม่ได้ใต้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าคนตกนัดครับวันนั้นคนตก ก็ เป็นเป็นดินหน้านะครับ เป็นดินหน้า แล้วก็ยกโคกยกกุกนะครับไอ้รุ่งขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้หนารากหนาวหรือน้ำท่วมนะครับเพื่อนๆก็ได้ประมาณหกสิบต้นเพื่อนๆครับในเนื้อตีประมาณร่องหลายนะครับ ถ้าเปื่อนเปื่อนเอาไปลองทำตามดูได้นะครับก็ยกกุกประมาณหนึ่งเมตร กุกกว้างประมาณสามเมตรนะครับเพื่อนๆก็ได้ประมาณหกสิบต้นครับเพื่อนๆก็ด้วยตื้อว่า ป้องกันน้ำท่วมนะครับแต่ก็ยางตรงนี้มันเป็นดินหน้าครับเมื่อก่อนนี่มันเป็นดินหน้าครับ พอดินหน้ามันต้องยกโคกแบบนี้ครับ ยกโคก ความกว้างของโคกประมาณร่องเมตรครับร่องเมตร ตื้อว่าด้วยดีกับเพื่อนๆกว้างประมาณร่องเมตรได้ประมาณหกสิบต้นนะครับในพื้นในเนื้อตีร่องราย ก็หลังจากปลูกไปร่องวันนะครับก็ให้น้ำเต็มที่เลยครับให้น้ำเต็มที่ อ่านี่นะครับความกว้างดูปรับกว้างครับ ก็ โคกโคกประมาณ โคกนี่กว้างประมาณสามเมตรได้นะครับ ก็แล้วก็โคกประมาณสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับนี่ครับ จะเห็นว่าทุเรียนที่ลงปลูกไปนี่ครับ อ่านะครับต้นประมาณ หกสิบเซนนะครับ อันนี้เป็นแปลงกลางบ้านนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนเพื่อนดูเรื่อยๆนะครับความเจริญเติบโต ระหว่างเป็น